ในช่วงฤดู แล้งหรือฤดูท่องเที่ยวอาจารย์ประมาณเดือนตุลาคมถึงเมษายนก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเปิดฤดูการท่องเที่ยวก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวมอแกนชาวมอแกนบางส่วนเนี่ยก็จะทำงานรับจ้างกับทางอุทยานก็เป็นทั้งลูกจ้างขับเรือหางบริการนักท่องเที่ยวพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำบางส่วนเนี่ยชาวมอแกนที่มีฝีมือก็จะมาแกะสลักไม้เวลาเราเดินผ่านกลางหมู่บ้านมอแกนเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ของชาวมอแกนเนี่ยวางขายอยู่ลักษณะก็จะเป็น บางทีก็เป็นไม้แกะสลักเป็นรูปสัตว์ทะเลต่างๆนะครับบางทีก็เป็นรูปเรือมอแกนลำเล็กๆให้เป็นขายเป็นของที่ระลึกให้แก่นักท่องเที่ยวก็จะมีรายได้2ส่วนแต่ในช่วงฤดูมรสุมเนี่ยซึ่งปิดฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเวลา6เดือนอุทยานปิดเพราะฉะนั้นชาวมอแกนก็จะกลับไปมีวิถีชีวิตแบบเดิมซึ่งก็เป็นการทำมาหากินจริงๆเลยแบบเขาสมัยก่อนรายได้ที่เขาเก็บสะสมมาในช่วงฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะนำไปซื้อข้าวสารเก็บไว้คนทั่วไปอาจจะคิดว่ามอแกนหาอาหารแต่ในทะเลอย่างเดียวแต่จริงๆแล้ว ในป่าเนี่ยมอแกนก็เข้าป่านะครับเขาเข้าป่าเนี่ยตัดหาเถาวัลย์เอามาทำเป็นแทนเชือกเอามาผูกบ้านเขาก็จะรู้แหล่งครับว่าตรงอ่าวไหนตรงเกาะไหนเนี่ยมีทรัพยากรชนิดไหนที่เขาจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่ามอแกนบ้านมอแกนที่เราไปเห็นเนี่ยบ้านทั้งหลังเขาก็สร้างจาก วัสดุจากธรรมชาติที่หาได้ภายในเกาะสุรินทร์